ว่ามัน เก็บผักเทีย เก็บผักน้ำ โอ้ ผักน้ำแม่
จะได้ น้ำไหม ตัวตูดเจ๊อุ้ย
อันน้อยๆ
สวัสดี
ช่วยหนูด้วย
หลายมันสิขมนะผาง
บ่ อันนี้ขมไหมจ๊ะ
มันสิออกขมๆเด้
ทำนี่มา
จ้ะ นะมันสิขม
ไม่ บ่นกันว่าคือมันเป็นตาแซ่บมันขมเนาะ
มา
ทำทำใดทำนี้ยังขมบ่ยังผุด
สามแล้วโลด
ฮะ
ทำนี้ขมบ่
บ่สานมันนี่บ่ขม เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นนี้มันสิพอดีเออหั่นน่ะ เนี่ยก็
เอา
รุ่นนี้
สามแล้วโลดเรากินดู
มันสิออกขมซ้ำนั่นมันสิขม
อืม บักน้ำสิป่นปูเนาะ ก็ได้ป่นอยู่แหล้วมันมีอยู่มันบ่เลิก
ป๊าดมันมานอนเต็งอะบักน้ำจน
มาบ่
อืม
ให้สวัสดิ์ออกไปเลย
เกียบทุ่ม
น้อยหลายมันสิขมเออ
มีบ้านปลูกว่าผางอยู่บ้าน
นั่นแล้ว
บ่มีอะไร
บักน้ำเนี่ย
มันบ่มี มันบ่มีเลยสิ
ก็พี่
ตักน้ำใหญ่
บักไงเลยพี่น้องบักน้ำเดียว
ใหญ่เลย
ใหญ่ฮะ
เฮ็ดแนวเลย
น้ำใหญ่
นั่นหน่วยนึงให้เป็ดตีนนั่นนั่นมัด
ตอนนี้พ่อมาแล้วนะ
ฮะ
นั่นหน่วยนึงเห็นบ่
อันนี้มันเอาไปเฮ็ดแนวอะไรไปอ่ะพุด
แม่น เห็ดแนวมัน
ว่าเอาได้ยี่บ่
ไส
มันแก่ไป
เนี่ย
เออ
ยัง อันหน่วยเห็นมันจะเป็นก้อนหมูมันจะแก่ มันอยู่ไหนบ่ หน่วยนี่ล่ะแม่น นี่
เนี่ย
เออ
สีแก่แล้วเนาะ
แก่แล้ว
เดี๋ยว
ให้มันแห้งเอาค่อยเอา
ให้มันแห้งข้ามไปเล่าเดี๋ยวค่อยส่งไปให้เล่าก็ได้ดอก
เออ
นี่บักอื้อนะครับ
มันบ่ บังน้ำถึงหมดนั่นวะ
เออบักน้ำทั้งเบิดเลยมันนี่ไอ้เสียให้
น้ำทั้งเบิด
อืม
เอาคุกมาใส่เอา จ้าจะพากันกินเบิดสิ
<laughs> เออ ใส่คุกใส่คุรุ
หลายโคตรที่มาคือหมดน้ำ
แอบของเต็มเลยพี่น้อง
ฮะ จักมาอันบ่เคยกินเลย
ฮะ
บ่เคยกินว่ามันจะเคลียร์ครับ
งานมันสิบ่กินได้อีบ่เหรอ
จ้างเลย
ก็สิได้คือกันหั่นล่ะ
เนาะคือบักอือเนาะแม่นบ่ครับพี่น้อง กินได้บ่เนี่ยบักน้ำ ใส่คอมเมนต์ไหมเด้อ ผมว่าสิกินได้ดอกผมบ่ บ่เคยกิน
กินแต่หน่วยมัน
เออกินแต่หน่วย โอ้ลุงคิดเราเตรียม
ตักน้ำ
เตรียมดินไว้แล้ว
ตรง
เพิ่นเตรียมดินใส่เพิ่นก็สิ
เออได้ตรงนี้มีไหมอ่ะ
เออข่อยก็ ให้อุ้ยมาไทยหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้
เอาบางว่าไทยแต่แล้วนั่นแล้วพุ่นน่ะ
หมายง่ายๆนะ อีพ่อเราบ่เห็นได้มาเมื่อกี้
เป็นตับแป
ฮะ
เราบ่เห็นได้มากันอีพ่อเรามาเมื่อกี้นี้
นี่เด้หมากนี่แม่
ถ้าเราเห็นนะนะเราคือสิอยากได้มาเห็นแนว
นี่นี่นี่
หลายคนไว้แก่มัน
นี่
มันแก่แล้ว
เอาไปเลยเนี่ย
อืม
เอาน้ำไอ้วุฒฝากไอ้น้ำไอ้วุฒเนี่ย
เออ
มันแก่แล้วนะ
เป็นตับแป
นี่ แก่แล้ว
ขนาด
เจ๊เจ๊
อันนั้น เม็ดหมักอันเม็ดหมักกับเม็ดหมักแตงมันกินนี่ได้ยังผูกเมื่อบ้านเลย เราห่อเมื่อบ้านเฉย
แก่แล้ว
เนาะนี่มันแก่แล้วนี่
ได้แล้ว
เดี๋ยวสิให้
อันนั้นมันอ่อนมาขนาดมาเที่ยวมันตายก็หัน
สิ
เออ
ทำมันแก่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้หรอกค่ะมันอ่อน
อันนี้สิแก่แล้วไอ้ว่าเนี่ย นี่
อืม
นี่เดี๋ยวค่อยมาเอาอีก
อืม
ไม่มันเที่ยวมันตายแล้ว
ไก่ไก่ไอ้วุฒิซิมเงาก่อน
ใกล้วัดสิเมียจาก สิบมือครับ เดี๋ยวค่อยสิมาเอาไปฝากว่าเท่า
พูดน่ะไม่ต้องไม่แก่หรอก
ยาส่วน บัก
โอ้ยคนคนสวยนี่
เออ
คนสวยนี่โอ้ย ผู้สวยเหรอวะ
มีขวัญคือว่ามาน้ำเจ้า
ฮะ
มีขวัญ
ไม่ได้ไปหับมันนา
ป๊อดบักน้ำไหมพี่น้อง
จากนั้นผิว
หลายคน
บ่ขายนะครับมีแต่กิน มีแต่กินให้พี่น้องมาเก็บกิน
คนน่ะพอดี
ฮัลโหล
ผักอีตูก็มี
ไม่ได้ไปตีตาตาย
ฮะ
เออ
อืม
ตกหลุม
อืม อันนี้ย่าเตรียมมันเขาไปนอนบ้านแล้วนะบ่มี
อะไร
ผู้นอนหน้ามีแต่ย่าพูดนอนหน้าครับ
อันนี้ก็แก่พุ่น อีกหน่อยไปสิเอาไม่ทางกับไป
อืม
ถ้ามันบ่แก่สิเป็นจังซั่น
เออมันเหี่ยวเนาะ มันเหี่ยว
ถ้ามันแก่สิเป็นจังมัน
แล้วกอไผ่จะไปปลูกใส่กอไผ่
สิบ่ขอบสะอาดติ
โอ้ สิบ่งำเขาอีกบ่
ซาตลอด สิบ่ปลูกข้างในสระอันติ
เออ
บ่ปลูกแบบอันพระยจิตติ
เออแม่นดอก
พระยจิตแล้วก็ปลูกใน ขอบในสระได้หั่น
เออ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
มันก็ต้องปลูกจั่งซั้นแหละค่อยสิได้
อืม
บักพร้าวแล้วก็บ่ได้ปลูกเขาในสระเด้หั่น
เออ
บ่เห็นเรามาปลูกหยังไร่นามันก็บ่ได้กินน้ำตัว
น้ำ
โอ้มัน
น้ำหักนะ
ผู้ใดเอาคนหน่อยบัด
นี่ล่ะ
<laughs>
เอาหน่อย
จะมาอีตูเมื่อก่อนครับ
โอ้ โอ้อีตัว
อืมเอาเมื่อวานนี้เพื่อน
ไป ปาดเก่งได้ยักสอบแล้วเนี่ย
อันนั้น ของเกี่ยวกับน้องเขาดอกค่ะ
โอ้
จ้างคนมาปอก
จ้างคนมากอกเนาะ
อืม
โอ้ดีดีดีเขาจ้างยังไงอุ้ยเป็นจ้างเลย
ตรงนี้
จ้างเป็นสอบต่อ
สอบแล้วเลย
สอบละยี่สิบบาท
โอ้ตัดตั้งหากบ่
อืม
ต้นผู้ตัดตั้งหาก
อืม
จ้างกอกตั้งหากตัดตั้งหาก
อืม จ้างต้องหา
พาดดอกหน้าดกเนาะ
นี่เลยแกเบิ่ง
มดแดงอยู่ข้างบ้านข่อยเด้อ
ไปยัง
สูงเจ้าเจ้าสิไปเอาห้างไงไง
ไปสาวไปตะเถิงบ่
ไปเบื้องตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งให้
ต้นแล้วขึ้น
<laughs> หมดแดง
มันจะเจ้าว่าไดจ้างไงวะสั่นก็ข่อยบ่เห็นดอก
ไม่เคยเห็นนั่นบ่
เงื้อไปเบื้องตัวหามันถึงไม่สาวถึงก็ไปเบื้อง
เออ เดี๋ยว
ข้างบ้านนั่นละ
แต่ซุปนี่ก็ยังไปสาวบ่ถึงเลยนี่ว่าสิไปหาตัดมาอยู่หั่น
งาน
เออ
เอาวัดพี่น้อง
ไปสาวบ่ได้ถึง
มีบ่พัง มะนาวนะครับ
หาเรียกเอา
มะนาว
มะนาวถือฝน กำลังสีงาม
ผักตำลึงตายเบิดเนาะ
ยังกระโปรงไหม
ฝนตกสุดละ
ตก ช่วงต่ำคุ้งก็มาเก็บตัวอยู่นี่แหละ
อืม
เนี่ย
น้องสวาน่ารักจังเลย น้องสวาเต้นมองนานๆดิมองนานๆคนสวยแต่มองนานๆมองนานๆคนสวยแต่มองนานๆเอ้ยเอ้ย
เต้นยังไงเหรอลูก อ้าว ทำไมมันเต้นเป็นล่ะลูก
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ให้การรับชมคลิปโอจนจบนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ พอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สบายดี
หาง
สบายดีนะลูกสบายดี
สวัสดีสบายดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย
จ้ะ